สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช และเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหมวกฟางของลูฟี่ ว่าในเนื้อเรื่องวันพีชที่ผ่านมาทั้งหมดคนที่เคยใส่หมวกฟางของลูฟี่มาแล้วเนี่ย มันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 8 คน แล้วเดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะรวบรวมเหล่าตัวละครเหล่านั้นมานะว่า ทั้ง 8 ตัวละครที่เคยใส่หมวกฟางของลูฟี่มาแล้วมีใครกันบ้าง โดยก่อนอื่นก็ต้องมาเริ่มต้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นของหมวกฟางของลูฟี่ก่อนเลย เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีแล้วหมวกฟางของลูฟี่นั้นก็ไม่ใช่ของลูฟี่ตั้งแต่ต้น เพราะว่าหมวกฟางที่ลูฟี่นั้นใส่ก็ได้มีการเปลี่ยนเจ้าของมาแล้วถึง2คน โดยเริ่มแรกมาหมวกฟางใบนี้นั่นคือของโรเจอร์ เพราะว่าในช่วงแรกๆที่โรเจอร์นั้นปรากฏตัวออกมาก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยใส่หมวกฟางเอาไว้บนหัวตลอดเวลา ซึ่งในตอนที่เนื้อเรื่องนั้นแสดงให้เห็นได้ชัดที่สุดนั่นคือ ตอนที่โรเจอร์นั้นไปเจอเรลี่แล้วก็ชวนเรลี่เข้าพวก และเราก็จะเห็นได้ว่าในตอนนั้นโรเจอร์นั้นใส่หมวกฟางใบนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นคนแรกที่ใส่หมวกฟางของลูฟี่ก็จะเป็นเจ้าของคนแรกนั่นคือโรเจอร์ และต่อมาเมื่อเนื้อเรื่องผ่านไปได้สักพักโรเจอร์นั้นก็จะมีลูกเรือคนใหม่นั่นคือแชงค์ และในตอนนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าโรเจอร์นั้นไม่ใส่หมวกฟางต่อไปแล้ว แต่ก็กลับกลายเป็นว่าแชงค์ที่เป็นเด็กฝึกหัดพลเรือของโรเจอร์เนี่ย เขานั้นกลายเป็นคนที่ใส่หมวกฟางตลอดเวลาไปซะงั้น เพราะฉะนั้นเจ้าของคนที่2หมวกฟางใบนี้ก็จะเป็นแชงค์ และในตอนที่แชงค์นั้นร่วมผจญภัยกับกลุ่มโรเจอร์แชงค์นั้นก็ใส่หมวกฟางมาตลอด ไม่เว้นแม้แต่ในตอนที่กลุ่มโรเจอร์นั้นแยกตัว หรือแม้ในตอนที่เขานั้นตั้งกลุ่มโจรสลัดของตัวเองขึ้นมา จนสุดท้ายแชงค์นั้นก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านฟูชาแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย จนในที่สุดแชงค์นั้นก็ได้มอบหมวกฟางกับเจ้าของคนปัจจุบันนั่นคือมังกี้ดีลูฟี่ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลูฟี่กลายเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยค่อยเอาหมวกฟางใบนี้มาคืนเขา และในช่วงที่ลูฟี่นั้นเดินทางมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับหมวกฟางใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในตอนที่บาร์กี้นั้นทำขาดหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆมากมาย แต่ว่าในช่วงเวลาหลังจากนี้มันก็จะมีเหตุการณ์ที่หมวกฟางใบนี้เนี่ยได้มีการถูกคนอื่นใส่นอกจากลูฟี่ถึง5คน เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าเกิดนับโรเจอร์แชงค์แล้วก็ลูฟี่รวมกันเนี่ย คนที่ใส่หมวกฟางของลูฟี่ในตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด3คน เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคนต่อไปที่ได้สวมหมวกฟางของลูฟี่เนี่ยเขานั่นคือใคร โดยคนต่อมาที่ได้สวมหมวกฟางของลูฟี่ก็จะเป็นคนที่ลูฟี่เนี่ยทำการสวมหมวกฟางของเขาให้ด้วยตัวเอง ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครเพราะเขานั่นคือนามิ โดยเหตุการณ์ในตอนนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่อาลองปาร์ค เพราะว่าในเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็จะเป็นฉากที่นามินั้นเครียดแค้นมาอย่างมาก เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าอาลองนั้นหลอกนามิมาตลอด เพื่อที่จะให้นามินั้นเขียนแผนที่แล้วก็หาเงินมาไถ่หมู่บ้านคืน แต่ว่าในที่สุดเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแค่การหลอกลวง นามิก็เลยเสียใจแล้วก็โกรธแค้นกับเรื่องราวพวกนั้น แต่ว่าจู่ๆลูฟี่นั้นก็เดินเข้ามาแล้วก็เอาหมวกฟางใส่ให้นามิ และหลังจากนั้นก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าลูฟี่เนี่ยซัดอาลองซะน่วมแล้วก็ทำลายอาลองปาร์คซะเละเทะ และในฉากนั้นก็จะเป็นฉากที่นามินั้นประทับใจในตัวลูฟี่นั่นเอง และต่อมาคนที่เคยใส่หมวกฟางของลูฟี่นั่นคือโรบิน ซึ่งหลายๆคนนั้นอาจจะงงนะว่าโรบินเนี่ยเธอนั้นเคยใส่หมวกฟางของลูฟี่ตอนไหน เพราะว่าตั้งแต่ดูเรื่องวันพีซมาก็จะไม่เห็นแล้วว่าโรบินเนี่ยจะมีฉากใส่หมวกฟางของลูฟี่เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้ในฉากอาราบาต้าก็จะมีฉากที่โรบินนะฮะยังคงไม่ได้เข้ากลุ่มหมวกฟางแล้วก็นั่งอยู่บนเรือ และด้วยความที่โรบินนั้นมีพลังในการงอกอวัยวะต่างๆ มันก็เลยทำให้เธอนั้นสามารถแย่งหมวกฟางของลูฟี่มาใส่ได้ดื้อๆ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่โรบินได้ใส่หมวกฟางของลูฟี่เนี่ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เธอนั้นชิงหมวกฟางมาใส่ด้วยตัวเองนั่นเอง และต่อมาก็น่าจะเป็นคนที่เพื่อนๆนั้นงงเข้าไปใหญ่นั่นคือ อุซปนั้นก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยใส่หมวกฟางของลูฟี่เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดนึกย้อนกลับไปแล้วย้อนกลับไปดูเนี่ย ก็คงจะหาไม่เจอนะว่าอุซปนั้นใส่หมวกฟางของลูฟี่ตอนไหน แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงจิ้งจอกเงินฟ็อกซี่เนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะพอคุ้นๆแล้วก็พอจำมันได้ เพราะว่าในการต่อสู้สุดท้ายในศึกเดวิลแบ็กไฟเนี่ย ลูฟี่แล้วก็ฟ็อกซี่นั้นได้ทำการต่อสู้โดยการต่อยมวย และในตอนนั้นลูฟี่นั้นก็จะมีร่างใหม่นั่นคือร่างไอโฟ ซึ่งทรงผมของลูฟี่ในตอนนั้นก็จะเป็นทรงแอฟโฟจึงทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถใส่หมวกฟางได้ก็เลยฝังอุซปเอาไว้ก่อน แล้วก็ดูเหมือนกับว่าทรงผมแอฟโฟในตอนนั้นจะช่วยชีวิตลูฟี่เอาไว้นะฮะ และหลังจากนั้นลูฟี่ในร่างแอฟโฟก็ได้ต่อยมวยแล้วก็สามารถเอาชนะฟ็อกซี่มาได้ และคนต่อมาที่ได้ใส่หมวกฟางของลูฟี่นั่นคือ สวีทพี ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงสวีทพีธรรมดาหลายๆคนก็น่าจะไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าเกิดดูภาพประกอบไปด้วยหลายๆคนก็น่าจะพอจำได้ โดยเธอนั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกมาพร้อมกับพวกมาร์กาเร็ต และพวกเธอนั้นก็เป็นคนที่ช่วยเหลือลูฟี่เอาไว้จากเห็ดพิษ และด้วยความที่เกาะอเมซอนลิลลี่นั้นเป็นเกาะสตรี พวกเธอนั้นก็เลยต้องจับลูฟี่นั้นขังไว้ในกรงก่อน ซึ่งในตอนนั้นลูฟี่นั้นก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าและก็หมวกฟางของเขาเนี่ย สวีทพีนั้นก็ได้นำไปใส่ไว้ก่อน และพอลูฟี่นั้นเห็นแบบนั้นก็เลยหยิบหมวกฟางคืน และตอนหลังจากนี้นั้นก็จะเป็นฉากฮาๆที่ลูฟี่เนี่ย ถูกเผ่าคุจานั้นถามว่าที่ห้อยอยู่ระหว่างขานั้นคืออะไร และลูฟี่เนี่ยก็ได้ตอบนะว่าระหว่างขาเนี่ยมันคือลูกแก้วทองคำ และหลังจากนั้นลูกแก้วทองคำก็ได้ส่องแสงสว่างสีทองขึ้นมา และคนต่อมาซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ได้ใส่หมวกฟางลูฟี่นั่นคือ ทามะ โดยตัวละครของทามะนั้นก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในภาควาโนะ และแถมทามะเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่สัญญากับเอสไว้อีกด้วยนะว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งเธอเป็นนินจาสาวที่ทรงเสน่ห์ขึ้นมาเนี่ย วันนั้นเอสจะมารับแล้วก็พาเธอออกเรือไปด้วย แต่ว่าเรื่องราวมันก็เศร้ากว่าที่คิดนะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเอสนั้นตายไปแล้วในตอนนี้ และแถมเนื้อเรื่องในภาควาโนะในช่วงแรกๆก็จะเห็นได้ว่าลูฟี่เนี่ย ถูกทามานั้นช่วยเอาไว้แล้วก็เลี้ยงข้าวที่มีอยู่น้อยนิด เพราะฉะนั้นลูฟี่ก็เลยทำการตอบแทนทามาและสองคนนี้ก็เลยสนิทกัน และมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ทามาเนี่ยได้ใส่หมวกฟางของลูฟี่ เพราะฉะนั้นคนที่ 8 ที่ได้ใส่หมวกฟางของลูฟี่เนี่ยนั่นก็คือทามานั่นเอง โอเค ตัวละครทั้ง 8 ตัวที่ได้มีการใส่หมวกฟางของลูฟี่ก็จะมีประมาณนี้ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าถ้าเกิดผมตกหล่นตัวไหนไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย และเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ